โอเค ด้วยความที่ตอนนี้เราเล่น Sigma เนาะเรา support เราเป็น heal น้อย เพราะฉะนั้นเราเล่น Sigma ถือว่าเป็นหนึ่งใน choice ที่ดีมากๆ เพราะว่า support เป็น sup heal น้อย ถ้าเราไปเล่นแท้งที่ต้องการทรัพยากรเยอะๆ เช่นไลฮาร์ด วินสันโอริซา Junker Queen อะไรเงี้ยอาจจะเหนื่อยนิดนึง Sigma ที่แบบแค่ตั้งโล่ยิงไปเรื่อยๆ ค้ำไปเรื่อยๆอาจจะดีกว่า แต่ถ้าพูดกันตามตรง comp ฝั่งตรงข้ามดีกว่า comp ฝั่งเราเยอะนะครับ ถามว่าชนะได้ไหมชนะได้ แต่ต้องชนะโดยไม่สู้ตรงๆ ต้องเป็นการสู้โดยที่ประหยัดทรัพยากรมากๆ อย่างเช่น fight แรกเนี่ย พอเริ่มเกมมาปุ๊บเนี่ย เราเห็นแล้วว่าฝั่งตรงข้ามพยายามยิงเราไม่ให้เราเดินถูกไหม เพราะนั้นถ้าเราเสียโล่ก่อนที่ point จะเปิดเนี่ย เราจะเหนื่อย เราใช้โล่เพื่อเดินได้ แต่จริงๆแล้วไม่อยากให้รีบเดินเข้าไปขนาดนั้น คือเดินมาอย่างเงี้ยเดินได้ เพื่อค้ำอย่างเงี้ยถูกเดินค้ำอย่างเงี้ยถูกนะครับ หุบโล่ เพราะว่าเราเดินเข้ามาได้แล้ว หลังจากนั้นต่อศัตรูไปเรื่อยๆอย่าสู้ตรงๆ พยายามยิงฟรี Junker Queen โดนแยกอยู่คนเดียวลุม Junker Queen ลุม Junker Queen ตำแหน่งเราไม่ดีนะ เพราะปัญหาก็คือเรายืนตรงนี้ยิง Junker Queen ใช่ไหม แต่เกนจิกับจูโน่คิริโกะดันอยู่ข้างบนเรา ข้างหลังก็เลยกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าอึดอัด ไม่รู้จะไปไหนดี ถ้ามันมาอยู่ตรงนี้แล้ว สิ่งที่เราควรทำคือดัน Junker Queen ไปเลย อย่าเล่นแบบลังเล เพราะอะไร contest point มันไม่สำคัญแล้ว ถ้าเรายืนอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ทำให้ใครสักคนตาย เราจะไม่ชนะ เกมระยะยาวยังไงเขาก็ชนะครับ heal เขาเยอะกว่า damage เขาเยอะกว่า comp เขาดีกว่า เราจะต้องเล่นจังหวะที่เผลอให้ได้ อย่างเงี้ยต้องดัน Junker Queen ใช่ ถูก เดินไปเลย ตัดสินใจดีมาก นี่คือเหตุผลที่เราชนะ fight นี้ เพราะถ้าเรายืนอยู่เฉยๆเราแพ้ไปแล้ว ดีครับ ตัดสินใจดีมาก พอ Junker Queen เขาดันออกไปโดยที่แบบจูโน่กับคิริโกะช่วยไม่ได้ แล้วเราลงโทษเขา เราทำให้เขาเดินไม่ได้ จริงๆเขาต้องเดินถอยไปหาเพื่อนนะ แต่เขาเลือกที่จะเดินไปหาทีมเรา เราก็เลยชนะเลย กลางโล่ดี ยิงฟรีไปเรื่อยๆกะสร้างพื้นที่ให้แคสซิดี้เล่น คือด้วยความที่ comp เรามันเป็น comp Mercy อะหลักๆก็คือค่อยๆกด ค่อยๆใช้ boost damage Mercy ให้เกิดประโยชน์เรื่อยๆ ค่อยๆเล่น ถูกถอยถอยโล่หมดโล่หมดโล่หมดถอย ดึงดึงไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ ถอยถอยใช้หิน stun ยก ยกเลย ยกเลย อย่าลังเลยกเลย เออ นั่นแหละดีครับ ยกถูกตัวด้วยคิริโกะไม่มีล้างด้วย ดีดีใช้ ulti เพื่อยก Junker Queen ที่พยายามจะเข้าไปฆ่าเพื่อนเรา เพื่อให้เขาฆ่าเพื่อนเราไม่ได้ แล้วเราก็ลงโทษเขา fight นี้ตั้งแต่ fight แรกจนตอนเนี้ยเล่นดีมากๆเลยนะ เล่นดีมากๆเลยครับ ค้ำไม่ให้ศัตรูเข้า point ตอดให้เขาเข้า point ไม่ได้อุ้ยใช้หินค่อนข้างสวย เนี่ยถึงบอกว่า Sigma เล่นกับ heal น้อยได้ heal น้อยมันไม่ใช่ประเด็นหลักขนาดนั้น คือถ้าเราเล่น Sigma กับ heal น้อยอย่างน้อยเราก็ต้องทำ damage แรงแล้วเราก็ต้องบริหารโล่กับชิปเป็น ช่วยเพื่อนจังหวะนี้ต้องช่วยให้คาทิดี้รอด ไม่เป็นไรเขาเปิด ulti เรา ให้มองอย่างนี้นะการที่เวลา point อีก20วิแล้วเราตายเพราะ ulti เขาอะถือว่าคุ้มเพราะว่าเขาเสีย ulti ในจังหวะที่เราสามารถเกิด แล้วเข้าไปสู้ได้อีกรอบหนึ่ง เพราะนั้นรีบตายรีบเกิดดีกว่า อันนี้ถือว่าไม่พลาดไม่ได้ถือว่าพลาดนะ ฝั่งตรงข้ามใช้ ulti เปลืองด้วยซ้ำเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้เปอร์เซ็นต์เยอะขนาดนั้นแค่ได้พื้นที่ก่อน เดิน เมอร์ซี่โดนโซเจอร์ อ้อมไปฆ่า เราไม่มี boost damage เพราะนั้น damage เราน้อยกว่าเขาเปิดจูโน่ดึงออก ถอยดึงออก โอเคเหนื่อยข้อหนึ่งแล้วด้วยความที่พื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ศัตรูสามารถล้อมได้ Sigma เนี่ยไม่มีความสามารถในการสู้จุดล้อม อยากชนะต้องทำยังไง เปลี่ยนแนวคิดใหม่เลย จากที่ตอนแรกเราจะต้องดันมาตรงนี้เปลี่ยนเป็นดันโซเจอร์ ให้กลับไปรวมกับเพื่อนแล้วเข้าตรงนี้ ให้เขายิงออบโอบเราไม่ได้ปัญหาคือ เราปล่อยให้โซเจอร์เราเห็นโซเจอร์ตั้งแต่แรกแล้วว่าโซเจอร์เล่นตรงนั้นถูกไหม เนี่ยเล่นตรงเนี้ยเราเห็นแล้วถูกไหมครับ แต่เราปล่อยให้เขาเล่น อันนี้โทษเพื่อนไม่ได้นะเพราะว่าเราเป็นคนตัดสินใจเดินไปข้างหน้าเพื่อให้ศัตรู ยิงหลังเรา เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ถูกก็คือต้องดันตรงนี้ เรามาเล่นตรงนี้ ดีกว่า เราจะไม่โดนล้อม ไล่76ก่อนแล้วกลับมาที่เดิมเน่ะหรอกลับมาที่เดิมก็โดนเหมือนเดิมดิ ไม่ตั้งใจฟังเรา <laughs> ไล่76แล้วเดินเข้าหน้าไปเลยเราจะได้ไม่โดนอ้อม ถ้าเราไล่เขาถูกไหมเขาวิ่ง เรากลับมาที่เดิมเขาก็วิ่งกลับมาตรงนี้แล้วเขาก็ยิงเราเหมือนเดิม มันก็ติดลูปสิ เราก็ต้องดันเขาไปข้างหน้าแล้วเราก็เล่นข้างหน้าเลย นั่นคือดีที่สุด นะครับ ไม่งั้นติดลูป
Critic Flux isn't quite ready. My ultimate is charged. The barrier appears. Over there.
เนี่ยดันไปเลยเราต้องดันไปเลย เนี่ยติดลูปแล้ว
Enemy appears.
เล่นลำบากอีก เพราะว่า ไปเขาเรียกอะไรแบบ มัน50-50เกินเนี่ย เพื่อนจะเดินทางนึงเราจะเดินทางนึงดูอย่างนี้นะ เนี่ยอยู่ๆเพื่อนเดินมานู้นแล้วเกนจิไล่ถ้าเกนจิไล่เราปล่อยเกนจิไล่อันนี้ถือว่าถูก ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราเห็นเกนจิไล่อะเราเดินไปกับเพื่อนเลย ถูกไหมแต่ว่าแคสซิดี้ดันโดนดึงเพราะนั้น ให้เครดิตจังเกิลควีนที่เล่นดี จังเกิลควีนฝั่งตรงข้ามปามีดสวย ก็เลยกลายเป็นว่าชนะทั้งที่มี ulti มากมากไอ้แพ้ทั้งที่มี ulti มากกว่าฝั่งตรงข้าม เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเดินเกมยังไงดีให้ได้เปรียบ เคลียร์พื้นที่ก่อนถูกครับเคลียร์เกนจิ ยกจังเกิลควีนโอ้ยสวยยกได้2ตัวล้วงด้วย ทำไมไม่ยิง2นัดล่ะ ยก ใช่ไหม ยกให้ลอย ยิงกลางอากาศ2นัดปาบปาบแล้วก็ยิงตอนลงพื้นอีก2นัดทำไมถึงอยากให้ยิงอีก2นัด คือจูเนสครับเขาเปิดตีมอยล่า มันจะไม่เหมือนกันนะ คือถ้าเกิดจูเนสยกศัตรูที่ไม่มีฮิวอ่ะจูเนสยิง2นัดกลางอากาศแล้วปล่อยเขาล่วงลงมาแล้ว เราไม่ต้องยิงอ่ะอันนั้นเข้าใจอยู่แต่อันเนี้ยเขาฮิว เราต้องยิงกลางอากาศเรายิงตอนลงพื้นสองครั้ง เพราะอย่าลืมสิว่า ถ้าทีมเราจะชนะก็ชนะเพราะว่าจังเกิลควีนกับเกนจิเล่นไม่ได้เพราะทีมเรามันเป็นแคสซิดี้เมอร์ซี่บิ๊กถูกไหม เราต้องกดดันจากข้างหน้าไปถึงข้างหลัง ทำให้ข้างหน้าเขาเล่นไม่ได้แล้วข้างหลังเราจะเล่นง่าย ดีที่เพื่อนเราปิด damage ได้เมื่อกี้ ถ้าเพื่อนเราปิด damage ไม่ได้บอกเลยว่าจุกแน่ๆ ใช้โล่เปลือง ยืนดียืนตอดเลือดฟรีถูกดีครับกลางโล่ บล็อก heal stun ยิง ดูนี่นะอย่างเงี้ยไม่มีทางเลือก ถ้าสมมุติว่าเราดันอยู่ข้างหน้าตรงเนี้ยเรากดให้จังเกิลควีนเดินไม่ได้อะ แล้วเราได้ยินเสียงโซเจอร์เปิด ulti ในจุดที่เราไม่สามารถทำอะไรได้อะสิ่งที่เราต้องคิดตอนเนี้ยมีแค่เรื่องเดียวคือ กดจังเกิลควีนกับกดเกนจิ ไม่ต้องคิดเรื่องกลับแล้ว โอเคไหมพอเราคิดเรื่องกลับนั่นแหละมันคือเหตุผลที่ทำให้เราแพ้ เพราะมันไม่มีอะไรให้เราทำแล้วนอกจาก trade ตอนนี้ต้อง trade เท่านั้น เราไม่ใช่ดีว่า ถ้าเราเป็นดีว่าเมื่อกี้เราบินกลับไปดูดได้แต่พอมันเป็น Sigma มันเหมือนแบบถ้าเขาไกลแล้วก็คือไกลแล้ว ทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้จบดีกว่า
Quite ready yet.
อย่าพยายามช่วยทุกคนอย่าพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว แพ้พรติจูโน่ ยก เอาควีนให้ตาย ได้มอยล่ากับเกนจิสวย อย่างน้อยก็ได้มอยล่ากับเกนจินั่นก็ key target เหมือนกันเพราะว่าถ้าเราไม่ฆ่าเขาเขาก็มี base fight หน้า ไม่ใช่มี base fight นี้ แต่จูนี้เป็นคนที่ใช้ ulti ค่อนข้าง clean นะคือแบบค่อยๆใช้ดูก่อนว่าจะยกใครก่อนดี ซึ่งอันนี้ดีมากนะครับ
Actuating the barrier. To succeed, the objective must be taken.
อ๋อเกม Strinova ต้องสมัครในหน้าโหลดเกมในหน้าเกมครับ หน้า login เกมสมัครตรงนั้นไม่ได้สมัครในเว็บครับ
Prophetic Flux isn't quite ready yet.
My ultimate is charging.
Over there.
ไฟนี้แพ้ ulti Junker Queen ไม่เป็นไร heal ละน้อยอยู่แล้วไม่มี ulti แก้ด้วย จริงๆมี ulti แก้นะก็คือบิกิตเปิด ulti stun Junker Queen แต่ว่าเขาไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรหรอกอย่าไปซีเรียส ความรู้เราไม่เท่ากัน
My ultimate is charging. Prophetic Flux isn't quite. My ultimate is charging. Return to me. Need healing. Over here.
แต่ ulti Sigma ถือว่าทำถูกแล้วนะแบบค่อยๆยกว่าจะยกใครดีอ่ะไม่ต้องรีบกด เอาส่วนที่สำคัญที่สุด ulti มันเลย clean เนี่ย เพื่อนเปิด High Noon ดัน สวย ดึงถอยนิดนึงเราสู้ ulti มอยล่าไม่ได้ ยิงเก็บ ulti ไปเพื่อนเปิด ulti เดินดูเดินได้เดินได้เดินได้เรื่อยๆมี ulti แล้วค่อยๆดูยกใครดีศัตรูถอย ยกข้างหลังสวย ยิง2นัด ยิงพลาด น่าตีมากยิงพลาด2ครั้งเลย ครั้งแรกพลาด1นัดครั้งที่2ก็พลาด1นัด กลายเป็นว่าได้แค่นัดเดียวได้แค่2นัดจริงๆต้องได้4นัด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยเมื่อกี้เราแบกเลยนะเพราะว่าเรายกเราไม่ไปสนใจ Junker Queen อ่ะแล้วเราไปยกแผงหลังเขา3ตัว อ่ะพุทธให้ดูแบบนี้ทำไมพุทธถึงบอกว่าเวลายกอ่ะไม่ต้องรีบยก ดูพฤติกรรมศัตรูนะตอนที่เรายกนะ พอเรากด ulti ใช่ไหมอ่ะดูนี่พอเรากด ulti ใช่ไหม ปึ๊บอ่ะดูนี่ เราจะเห็นว่ามอยล่ากด shift ทันทีเกนจิกด shift ทันทีเพราะเขาคิดว่าเขาจะรีบเราจะยก Junker Queen ทำไมกลายเป็นว่าเราไม่ยก แล้วพอเขาไม่มี skill ปุ๊บเรากดยกเขาก็เลยหนีไม่ได้แล้ว เนี่ยยิงพลาด1นัดเห็นไหม แล้วก็ยิงนัดหนึ่งแล้วกด E เลย รีบไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร fight นี้เล่นดีแล้ว ดีกว่านี้ได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีไปกว่าเดิมมาก มันอาจจะแค่ดีตรงที่แบบทำ damage ได้มากขึ้น ประมาณ150แพ้เพราะ ulti Junker Queen อีก โอเคเขาเปิด3 ulti เราเปิด ulti เดียวแพ้ไม่แปลก fight นี้ด้วยความที่เขามี ulti มากกว่าเราต้องดันข้างหน้าซึ่งเมื่อกี้จูเน่ก็ดันข้างหน้าแล้วเพราะนั้นไม่มีปัญหาทำถูกแล้วครับ แต่เพื่อนเราตายง่ายไปหน่อย
Enemy vector count. Take the objective.
พอยสุดท้าย ศัตรูเปลี่ยนซาเลียอย่างนี้เข้าทางเรา เลย โอกาสชนะแทบจะแบบ ทะลุแล้วอ่ะ แจก Energy ซาเลียกลางโล่ไม่ดีหรือเปล่า เรากลางโล่อย่างเงี้ยแต่เขายังสามารถทำ damage ได้อยู่นะจริงๆต้องกลางแบบกลางสักประมาณนี้นะ ปิดขอบประมาณนี้ จะดีกว่าแคสซี่เราจะได้เดินได้ด้วยอันนี้กลายเป็นว่าเราขังให้แคสซี่ยืนอยู่แค่นี้เห็นไหมไม่สามารถเดินแบบเดินไปมากกว่านี้ละ ต้องแทนตีแล้วแหละเพราะเรากำลังจะเสียพื้นที่ ถูก ยกซาเลียก่อน ถูกครับดี เมื่อกี้คือเราใช้โล่ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้พอโล่แตกปุ๊บศัตรูดันเราเปิด ulti แก้ปัญหา skill shift ไม่ได้ใช้เพราะว่าไม่มีใครให้ใช้ skill shift สิ่งหนึ่งที่พุทธชอบเลยคือตาเนี้ยเราเสีย skill shift น้อยมากๆคือไม่ค่อยเปลือง ใช้โล่ได้เป็นอย่างดีด้วยทำ damage ก็ดี ulti ก็ดี แจก energy ทาเลียนะ ฝึกเรื่องหนึ่งนะที่พุทธอยากให้ฝึกนะเวลาเห็นซาเลีย แกล้งเป็นกดยิงแล้วสะบัดเมาส์หนีนะ ให้เขาเสีย shift ฟรีกลายเป็นว่าตอนแรกเขาไม่มี energy 0แจกให้30แจกให้ก้อนหนึ่ง45ความผิดใครเราเนี่ยแหละไม่ต้องโทษใครเลยนะตัวเราล้วนๆ เป็น main tank แท้ๆคือต่อให้เราอยากจะยิงกดเขาขนาดไหนอ่ะแต่เราต้องหลอกเขานะยิงโดนนัดหนึ่งได้แต่นัดที่2ห้ามโดน เนี่ยยิงโดน2นัด ไม่ทันแล้วอย่างนี้กันไม่ได้ ulti ศัตรูเยอะมากแล้วก็ energy เยอะมาก เราไปแจก energy เขามากไป จริงๆเขาจะต้องมาเสียเวลาเก็บ energy เราข้างหน้านะแบบตอนที่แบบใกล้จะส่งสู้ใน point แล้วอะแต่เราดันให้ energy เขาตั้งแต่ด้านนอก เปลี่ยนวินสั้นมาแต่ทีมเราเป็นโกะเมอร์ซี่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ไม่ควรโดดอันนี้แย่มากอันนี้คือโยนเลย จังหวะนี้โดดถูกเพราะว่าโดดเราไม่ตายถูกไหมกลางโล่ อันนี้ต้องโดดถอย ดีที่ไม่ตายนะแต่จริงตายไปแล้วนะเมื่อกี้ กลายเป็นว่าเราหลอกเพื่อน ไปให้เพื่อนตาย นะเพื่อนว้าไปช่วยเราแล้วเราโดดถอยจริงๆเมื่อกี้ตอนที่กลางโล่ควรจะเล่นแค่นี้เล่นแค่โล่ตรงนี้ ไม่เข้าไป คิริโกะห่วงเราตายเลย แถมไม่ได้พื้นที่อีก ไม่เพื่อนไม่ควรวาร์ปไม่ใช่จริงๆเราไม่ควรเดินด้วย ยอมรับความจริงเถอะ ว่า มันโดดไม่ดีจริงๆเมื่อกี้ คือถ้ามันอยู่แค่เนี้ยแล้วกลางโล่เนี่ยอยู่แค่เนี้ย อยู่แค่เนี้ยแล้วกลางโล่ เราจะได้พื้นที่ตรงนี้แล้ว แล้วฝั่งตรงข้ามจะสู้เราไม่ได้เลย เพราะว่ามีเราที่ยืนกดดันอยู่นี้แล้วมีเพื่อนช่วยเราทำ damage ด้วยแต่เราเลือกที่จะเดินเข้าไปลึก แล้วรับ damage เต็มโดยที่โล่เราอะไม่มี Impact เลยเห็นไหม เราเดินออกโล่ตัวเองรับ damage 2ตัว ไม่ได้จุกโล่ เนี่ยอ่ะเนี่ย ไม่ควร warp จริงเหรอ ก็เขาเห็นเราเดินแหลมขนาดนี้จริงๆอ่ะมันผิดตั้งแต่เราแล้วมันไม่ได้ผิดที่คิริโกะด้วยซ้ำ ทั้งที่เราได้พื้นที่แค่เนี้ยเราได้พื้นที่แล้ว แต่พอเราเล่นลึกไปอ่ะ ก็เลยเสียพื้นที่ กลางโล่ ถูกอันนี้เล่นถูก โดนแกร็บแต่ไม่มีโล่วินตันไม่เป็นไร ศัตรูเปิด ulti เยอะคุ้มนะ เป็นการแพ้ที่คุ้มอยู่เพราะว่าเขาใช้ ulti เยอะเกินไปจริงเขาเก็บ ulti ไว้ใช้ใน point ยังได้เลยฝั่งนู้นนะ เขาอยากจะชนะอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้ ไม่ต้องรีบ เฮ้เกนจิถอยแล้ว เฮ้ย จะดีเหรออ๋อต้องแตะ point ให้เพื่อน ก็ต้องทำอ่ะเนาะ จริงๆจังหวะนี้ควรโดดกลับไปอยู่ฝั่งเพื่อน โอเคชนะพอ ulti เรามีมากกว่า โอเคจูเน่ต้องไปฝึกการเล่นลิงแล้ว การโดดมีปัญหาก็คือโดดแล้วใช้ map น้อยมาก จะเป็น mindset โดดเพื่อฆ่ามากกว่า แต่ไม่ได้โดดเพื่อแบบว่าถ้าฆ่าไม่ได้จะทำอะไรต่อแต่จะไปคิดเรื่องโดดแล้วต้องฆ่า ซะส่วนใหญ่ มันไม่ใช่การคุมพื้นที่อ่ะ โดดได้โดดเลยอู้เสียดายมากรู้ไหมว่าทำไมถึงเสียดาย ซาเลียเพิ่งเกิด ศัตรูยืนในระยะที่ สู้เราไม่ได้หนีเราไม่ได้ และเพื่อนอยู่กับเราหมดเลย ถ้าเมื่อกี้ตัดสินใจที่จะเล่นเพื่อให้ทีมชนะชนะเลย ทำไมถึงต้องบอกให้ฝึกเล่นลิงเพราะเห็นได้ชัดเลยว่ายังไม่เข้าใจหน้าที่ลิงเท่าที่ควร เห็นไหมเนี่ยมอยล่าเสียชิปต่อหน้าแล้ว แสดงว่าตอนนี้เราโดดได้โซเจอร์ก็แหลมถูกไหม จริงๆชนะแล้วนะ ถ้าเล่นอ่ะชนะเลย เพราะเขาไม่มีอะไรรับมือเราเลย จูเนสเล่นลิงเยอะกว่า Sigma อีก ดูไม่ค่อยชำนาญลิงเลยอะ เอาแต่จังหวะนี้ดีเล่นเมาส์ไวไปไม่งั้น มันดูเหมือนคุมไม่ค่อยอยู่อะไม่รู้ทำไม เหมือนแบบระยะโดดก็ไม่เป๊ะ กลางโล่ก็เดินใช้โล่แย่อะไรเงี้ย ไม่คุมจุดที่ทำให้ลิงเก่ง ดูไม่ถนัดลิงเลยถ้าเทียบกับ Sigma ดูเข้าใจเลยว่าจะยืนตรงไหนจะกดยังไงจะกด ulti เมื่อไหร่จะ stun ใครจะยิงใครอะไรเงี้ยดูคล่องกว่านั้นเยอะ แต่ลิงดูแบบน่าเป็นห่วงมากเลย เพราะจริงๆมันควรจะชนะไปแล้วแต่แพ้เพราะว่าเราเล่นลิงไม่คล่อง เอาแบบง่ายๆเลยเนี่ยเรากลางโลกอย่างเงี้ยเห็นไหม เทียนจีตาย ซับ ไอศัตรูสองตัว เอาตัวรอดจากลิงไม่ได้ ก็คือจูโน่กับโซเจอร์ถูกไหม เราโดดตบ ได้จูโน่ถูกไหม เราพยายามจะฆ่ามอยล่าแล้วเราปล่อยให้วินสันปล่อยให้ดูมฟิตเขาไปฆ่าเพื่อนเรา ทั้งที่จริงๆตอนเนี้ยสิ่งที่เราควรทำคืออะไรคนเรามากกว่าเราต้องเบรกให้ศัตรูเล่นไม่ได้ พัง นั่นแหละคือเหตุผล การเล่นวินสันของเรามันไม่ได้คุมให้ศัตรูแบบ อยู่หมัดอ่ะ มันกลายเป็นการเล่นที่แบบเราไปโฟกัสว่าเราจะทำยังไงให้ศัตรูตายมากกว่า คือเรื่องโฟกัสฆ่าศัตรูมันก็เป็นหนึ่งในหน้าที่ของวินสันแหละแต่ว่า บางครั้งการไม่ทำอะไรเขาเรียกอะไรการแค่ยืนคุมพื้นที่ มันดีกว่าการพยายามจะทำอะไรสักอย่าง
Further experimentation required.
ก็เลยแพ้ อันนี้แพ้เพราะเราจริงๆนะเนี่ยไม่โกหกเลย ไม่ได้แบบ ต้องการจะชกหรือแบบ ให้รู้สึกแย่อะไร
Someone call?
เพราะเราพลาดโอกาสไปเยอะมาก พลาดโอกาสไปเยอะ อย่างเมื่อกี้จริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องกระโดดด้วยซ้ำตบเฉยๆ ตบให้กระเด็นไปตรงเนี้ยก็พอแล้ว แต่เพื่อนตายง่ายโอ้โหเพื่อนจะไม่ตายง่ายได้เล่นเมอร์ซี่คิริโกะ แคสซิดี้เดินตามเราอีก <laughs> ไอที่ดูมฟิตมันระเบิดพลังใส่เพื่อนเราเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยนะเพราะว่ามอยล่าเปิด ulti ใส่เพื่อนเราด้วย โดนเต็มๆเลย โดนโซเจอร์อ้อมด้วย เวลาเล่นวินซันกับฮิวน้อยอ่ะ อย่าคิดแค่ว่าจะเล่นเพื่อค่ายอย่างเดียวเราต้องเล่นเพื่อ control ศัตรูด้วย มันถึงจะถูก พอเมื่อกี้ไปโฟกัสปิด damage ไวไป ก็เลยปล่อยให้ศัตรูเดินเกมต่อ